การหาค่า California Bearing Ratio ของดินบดอัด เครื่องมือและอุปกรณ์ เครื่องทดสอบแรงกดสามารถให้แรงกดไม่น้อยกว่า 5,000 กิโลกรัม และสามารถควบคุมความเร็วของการกดได้ แบบโมลสำหรับเตรียมตัวอย่าง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 152.4 มิลลิเมตร หรือ 6 นิ้ว สูง 177.4 มิลลิเมตร หรือ 7 นิ้ว พร้อม collar สูง 50.8 มิลลิเมตร หรือ 2.5 นิ้ว มีฐานเจาะรูพรุนแผ่นโลหะรอง Space Disc มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 150.8 มิลลิเมตร และ base plate สำหรับยึดโมลกับ collar ลูกตุ้มที่ใช้กระทุ้งตัวอย่างดิน หนัก 5.5 หรือ 10 ปอนด์ แผ่นวัดการบวมตัว Swelling Plate พร้อมขายึดมีเกลียวปรับความสูงต่ำได้ สามขา Tripod สำหรับยึด Dial Indicator เพื่อวัดอัตราการบวมตัวของดินเมื่อแช่น้ำ วัดได้ละเอียดถึง 1 ต่อ 100 มิลลิเมตร หรือ 1 ต่อ 100 นิ้ว แผ่นน้ำหนักกดทับ Surcharge Weight หนักแผ่นละ 2,268 กรัม เครื่องดันตัวอย่าง เครื่องชั่ง มีความสามารถชั่งได้ไม่น้อยกว่า 16 กิโลกรัม เตาอบ ถังน้ำแช่ดินพร้อมโมล กระดาษกรองอย่างหยาบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 152.4 มิลลิเมตร การเตรียมตัวอย่าง นำดินตัวอย่างปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งและแบ่งดินด้วยวิธี quartering แล้วผ่านตะแกรงเบอร์ 3/4 นิ้ว ส่วนที่ค้างบนตะแกรง 3/4 นิ้ว ให้ทิ้งและชดเชยด้วยดินที่ผ่านตะแกรง 3/4 นิ้ว แต่ค้างบนตะแกรงเบอร์ 4 ด้วยน้ำหนักที่คัดทิ้งไป หาจุด Optimum Moisture Content บวก 2% ด้วยวิธี Modified Proctor Test ทำการบดอัดดิน หลังจากบดอัดจนครบจำนวนชั้นและจำนวนครั้งแล้ว ถอด collar ออก ใช้ไม้บรรทัดเหล็กปาดส่วนที่สูงกว่าโมล พร้อมกับซ่อมแซมส่วนที่ผิวบนของดินตัวอย่างให้เรียบ เสมอกับปากโมล ถอด base plate และ Special Disc ออก ทำความสะอาดภายนอกโมลให้เรียบร้อย นำไปชั่งเพื่อหา Wet Density วิธีการทดสอบ สำหรับตัวอย่างที่ไม่แช่น้ำ ประกอบโมลที่มีดินอัดแน่นนี้ให้เข้ากับ base plate โดยใช้ปากโมลด้านที่ดินเสมอปากวางบน base plate และส่วนที่มีช่องว่าง 2.5 นิ้ว อยู่ด้านบน ขันสกรูให้แน่นและใส่ปลอกเข้าที่ จัดวางโมลพร้อมดินตัวอย่างเข้าเครื่องกดทดสอบ ซึ่งมี piston ขนาดที่หน้าตัด 3 ตารางนิ้ว ประกอบติดอยู่ จัดให้ผิวหน้าของดินในโมลแตะสัมผัสกับ piston ดังกล่าว จัดเข็ม dial gauge ที่ใช้วัด penetration ให้อยู่ที่จุดศูนย์ เริ่มกดแท่ง piston ในอัตรา 0.05 นิ้วต่อนาที พร้อมทั้งอ่านค่าน้ำหนักกดจาก Proving Ring ที่ตรงกับค่าระยะจมจาก Dial Gauge ซึ่งทำการทดสอบค่า Penetration ที่ 0 0.025 0.05 0.075 0.1 0.2 0.3 0.4 และ 0.5 นิ้ว เสร็จแล้วถอดโมลออกจากเครื่องกดทดสอบ เก็บตัวอย่างดินตรงกลางตามแนวตั้งประมาณ 100 กรัม นำไปหาเปอร์เซ็นต์ความชื้น เขียนกราฟระหว่างน้ำหนักกดและระยะที่ท่อนกดจมลงไปในตัวอย่าง Stress กับ Penetration เพื่อหาค่า CBR ต่อไป เมื่อได้ค่า CBR ของแต่ละตัวอย่างแล้ว เขียน curve ระหว่างค่า CBR และค่าหน่วยน้ำหนักแห้ง เพื่อหาค่าเปอร์เซ็นต์ CBR ของการบดอัดที่ต้องการต่อไป สำหรับตัวอย่างที่ต้องแช่น้ำ จากโมลของตัวอย่างที่ได้จากการบดอัด Modified Proctor Test เอากระดาษกรองวางคั่นใต้แผ่น surcharge เสียก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นเหล็กติดกัน หลังจากแช่น้ำแล้ว ใส่ Swelling Plate สำหรับวัดอัตราการบวมตัวของดิน ซึ่งมีด้ามขันเกลียวขึ้นลงได้ ติดอยู่ตรงกลาง plate ก่อนวางแผ่นเหล็ก surcharge ลงบนดินตัวอย่าง แช่โมลในภาชนะที่เตรียมไว้ให้น้ำท่วม surcharge ประมาณ 1 นิ้ว ใช้ Dial Gauge อ่านค่าได้ละเอียด 0.001 นิ้ว ยึดติดกับ tripod แล้ววางบนปากโมล จัดให้ปลายของ Dial Gauge แตะสัมผัสกับก้านของ Swelling Plate เพื่อวัดหาค่าการบวมตัวของดิน แช่ตัวอย่างดินประมาณ 4 วัน จดค่าการบวมตัวจาก Dial Gauge ทุกวันจนครบ 4 วัน ถ้าหากว่าการบวมตัวคงที่อาจจะหยุดก่อน 4 วันก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องแช่ไว้ 24 ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้ว ยกโมลออกจากน้ำ นำ Swelling Plate และ Surcharge Weight ออก แล้ววางตะแกรงโมลเพื่อรินน้ำทิ้ง และปล่อยทิ้งไว้ 15 นาที เพื่อให้น้ำไหลออกจากโมลจนหมด เช็ดภายนอกโมลให้แห้ง แล้วนำไปชั่ง ทำการทดสอบ Penetration Test ตามขั้นตอนสำหรับตัวอย่างแบบไม่แช่น้ำ ชั่งกระป๋องที่ใส่ดินก่อนเข้าเตาอบ เอาเข้าเตาอบ เอากระป๋องออกจากเตาอบ นำไปชั่งแล้วบันทึกค่า